สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูริศ ตระกูลจิราวุฒิ ในครั้งนี้มีนางกชพร รักราช เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังด้ง คุณครูขวัญฤดีดวงทิพย์ และคุณครูภพพรทองก้อน เป็นผู้ฝึกซ้อมและให้คำปรึกษา ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเถิดตน พ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณ ท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตี วิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไรผล ยามยากแสนแค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตน ด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับ ไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ ลับร่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน